14 กุมภาเรามาเติมรักให
สวัสดีคร้
กั
บ
น
สวัสดีค่ะ
สวัสดีวันแห่งความรัก
เธอกับฉัน
ค่ะ
วันวาเลนไทน์
สานฝันรักนั้นให้ชื่น
14 กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์นะคะ
ใช่ 14 กุมภา วันวาเลนไทน์
นี่ลูกคอมนต์สิทธิ์เข้า กินมนต์สิทธิ์เข้าไป มนต์สิทธิ์และทศพล
เออ
เกาชันอะ
มันรวมกันมาหมด
เละๆเลย
เอาทักทายกันเนาะ
ค่ะ
วันวาเลนไทน์ก็ขอให้มีความสุขกัน
เฮงๆรวยๆอีกไหม
มีไหม ขอให้มีความสุขเนาะ
ค่ะ
ก็เดินหาเมื่อกี้มันไม่มีดอกกุหลาบ
อืม
เลยไม่ได้เอามา
อืม
ปกติจะเอาดอกกุหลาบมากองไว้ตรงนี้นะ
แต่กุหลาบมีแต่ว่ามาไม่ทัน
มาไม่ทัน
นี่เราอัดบันทึกรายการก่อน
เอาปีหน้าจะมีดอกกุหลาบมา
ดาวเรืองก่อนได้ไหม
ใช่ไหม
อืม
เอาก็โนวันแห่งความรักก็ขอให้มีความสุขกันก็ ทั้งคู่รักใหม่ทั้งคู่รักเก่าเนาะที่อยู่กันมาเป็นพันๆปีอย่างนี้ก็ยังรักกันอยู่ได้เพราะเป็นวันแห่งความรัก
อืม ทำเป็นเจ้าแม่กวนอิม
เนาะก็เหมือนเดิมรายการสุขภาพดีกับจ๋าวราพรเราก็มาคุยกันในเรื่องของวันวาเลนไทน์วันแห่งความรัก
อืม
เนาะก็ ใครมีรักใหม่นะยกมือขึ้น
ก็จะมีแผลใหม่ตามมา
จะมาใครมีรักเก่ายกมือขึ้น เอาก็เราก็จะหาเพลง
มีเพลงเนาะมีเพลงนะมีเพลงของคุณจันทาธีรวรรณเนาะพี่น้องนะเพลงชื่อเพลงอะไรอะคะ
ใช่ใช่ ชื่อเพลง
แต่งนานจำไม่ได้
ชื่อเพลงวันแห่งความรัก
เออเออ
แล้วก็มีเพลงสายันกับเพลงอะไรนะ
ฮะหนึ่งปีที่ทรมาน
ที่เราไม่ 1 ปีที่ทรมานก็มี 14ด้วยใช่ไหม
อ่าฮะ ค่ะ14ค่ะ
ก็เห็นว่าเพลงมันจะมีแต่เพลงผิดหวังนะก็เลย
อืม
เขียนเพลงสมหวังไปบ้าง
อืม
ให้มันมีความสุขบ้าง
ค่ะ
ฟังมันจะได้ไม่หดหู่เนาะ
ชีวิตเราก็ได้มีสีสันขึ้นมานะคะเราทุกคลิปเลยหลายคลิปแล้วมีแต่สีแดงสีส้มสีอะไรเนี่ยเต็มไปหมดเลย
ใช่ไหม ใช่ไหม เอาวันนี้วันวาเลนไทน์ก็ยังสีแดงอยู่
ค่ะ
สีส้มไม่มี
ไม่มีสีส้มเดี๋ยวไปวันมาฆะ
มาขาสีส้มเหรอ
ก็วันพระไง
อ๋อ
ใช่ไหมอ่ะ
ใช่ไหม ถามใครอ่ะ
ถามกันว่าไม่ทราบเหมือนกัน นะคะก็เป็นเรื่องของ การดำเนินรายการเนาะ
เนาะใช่
ก็คือโพสต์ไปใน Facebook ว่าเราก็จะเปิดเพลงทุกๆเทศกาล
ใช่ใช่
นะคะเพราะว่า ตอนนี้เห็นไหมว่า ช่วงตรุษจีนที่ผ่านมาเนี่ยก็จะใส่ กี่เพ้า ก็ไม่รู้เหมือนกันก็ถามว่ากี่เพ้าแต่ก็ตอบไม่ถูกว่ามันกี่เพ้า
ว่ากี่เพ้าใช่ไหมไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้ <laughs> แล้วก็ถามว่าทำไมจ๋าวราพรไม่ใส่กี่เพ้าก็ไม่รู้เหมือนกันหุ่นแบบนี้มันจะกี่เพ้าล่ะผ้าจะพอไหม
ไม่พอ
นอกผ้าม่านอะเนาะ
ใช้ผ้าปูโต๊ะคู่เอา
ผ้าม่าน ผ้าม่านอะมาเจาะเอา
ใช่ปะ
ไอ้โอ่งมังกรอะออกราชบุรีอะเจาะคอแล้ว
ใช่ปะเจาะปุ๊บสวมหัวได้เลย
ใช่สวมเลยไม่ต้องมาวัดไซส์
ไม่ต้องดีไซน์ใช่ไหม
ไม่ใช่ นะผ้าม่านเงาเงาอะนะ
ใช่ไหมเออได้นะได้นะ
เออ ก็เลยคุยกันนะคะคุยกัน
เขาเรียกคุยกันวันวาเลนไทน์
อืม อืม
ก็ขึ้น101.75ขึ้นคนละสายบัวเนาะก็เปิดฟังกันได้
ค่ะ
พ่อแก่แม่เฒ่ามียังมีอยู่นะ อาม่าอากัวอาเฮีย ลูกๆหลานๆ
ค่ะ
พี่ป้าน้าอาปู่ย่าตายาย
ไม่ต้อง
ฟังกัน
ฟังรายการแล้วก็คุยอะไรไปเนี่ย
เนาะ ฮะ
เขาจะมีการตอบรับ
อ๋อใช่ไหม
จะมีการตอบรับจากการที่เขามาซื้อของก็จะพูดถึงว่าฟังอยู่แถมหมดหรือยังของแถมเนี่ยหมดหรือยังอะไรแบบเนี้ยโทรศัพท์มาถามว่าเพลงที่เปิดเนี่ยชื่ออะไร
อ๋อ อ่าอ่า อ่า
ใครร้อง
เออใช่ใช่
อย่างวันนั้นถามว่าแม่พองยังอยู่ไหมโทรมาตอน2
ยังอยู่ไหมเออ
ทุ่มเอ๊ะยังอยู่ค่ะ <laughs> ตอบคิดเหมือนกันว่าแม่ผ่องไหนเออ
ยังอยู่เหรอ เออใช่ไม่ใช่ไพ่ผ่องนะ
นะคะ ค่ะของศรีวรนุชเนาะ
ยังจำก็ได้ไหมไพ่ผ่อง
จำไม่ได้แล้ว
ไม่ได้แล้วใช่ไหม
ค่ะ
เปิดออกมาผ่องแล้วอะไรเงี้ย
คืออะไรอ่ะ
ไพ่ใบเล็กๆ ถ้าอายุไม่ถึงจะไม่รู้หรอก ไพ่ผ่องอ่ะ
อันนี้ไปไม่เป็นเลยเนี่ยงง อ๋อต้องอายุเท่าไหร่ถึงจะรู้อะคะ
โอ้โหน่าจะ60ขึ้นไปแล้วเดี๋ยวนี้ไม่น่าจะมีแล้วไพ่ผ่อง
เหรอเดี๋ยวนี้ก็เป็นในโทรศัพท์มือถือเนาะ
ใช่เห็นคนแก่เขานั่งเล่นกันเขาจะมีไม้เขี่ยไพ่แล้วก็ดึงมา
อืม อ๋อทีนี้เขาเรียกว่าคนที่สูงอายุเนี่ยเขานับเลขไงเขาจะได้เขาเรียกว่าไม่เป็นอัลไซเมอร์
ใช่ เดี๋ยวนี้ไม่น่าจะมีแล้วแหละไพ่
เดี๋ยวนี้ผู้สูงอายุ ใช้โทรศัพท์อย่างเดียวเลยค่ะ
ใช่ไหมกดไลค์
ส่งไลน์ ใครนอนไม่หลับเนี่ย
เออ
มาแล้วเนี่ยตั้งแต่เที่ยงคืนมาแล้ว
ใช่
มาทำไม <laughs> เรายังไม่ได้นอนเลยเขามากันแล้ว
ก็ อ่า
สวัสดีวันจันทร์กันแล้ว
เห็น เห็น TikTok ก็มีนะเขาเล่นกันอะเนาะ
อ่าใช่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 นะคะ
เออใช่ใช่ ก็ มันยังก็พัฒนาตัวให้มันกระชุ่มกระชวยอยู่ตลอดเวลาเนาะ
ค่ะ สังเกตตรุษจีนปีนี้สิ
อืม
อาม่าอากงอ่ะ ถือโทรศัพท์มือถืออ่ะ
เออ
ทุกเกือบทุกคนเลยอ่ะแล้วถือแบบว่าแบบสไลด์ด้วยนะไม่ใช่แบบปุ่มกดนะคะแต่ดูจากคลิปต่างๆที่เขาลงมาแชร์กันใน
ใช่ไหม
Facebook อะ
อ่าอ่า
นะคะเดี๋ยวคงจะดูในเทศกาล โอ้โหวัยรุ่นผ่าน
ใช่ไหม
ดูในเทศกาลวาเลนไทน์ว่าอาม่าอากงเราเนี่ย
ได้ เออจะโพสอะไรกัน
นะคะ จะโพสต์อะไรกัน
ใช่ไหม เอาช่วงนี้ไปฟังเพลง
<laughs> เพลงอะไรอะ
วันแห่งความรัก
สองเพลงเลยเนาะ
อ่ะสองเพลง
เดี๋ยวจะสรรหามาไม่ว่าจะเป็น
เพลง
อย่าอะไรนะ กุหลาบแดง
กุหลาบแดงก็แห่งความรักใช่ไหม
9,999 ดอกเนี่ยนะหนึ่งปีที่ทรมาน
อ๋อใช่มีลิขสิทธิ์ป่ะเนี่ย
ไม่ทราบเหมือนกัน
9,900
เอาเป็น888ไหม
เออใช่
แล้วก็ พี่น้องจันทาธีรวรรณ
อ่า
นะคะจะสรรหาเพลงแห่งความรักนะคะ
ใช่ใช่ให้ฟังกัน
มาเปิดในคลื่น FM 101.75 เมกะเฮิรตซ์คนรางสายบัวแต่ว่าถ้าในทางช่องออนไลน์ก็ต้องมีลิขสิทธิ์นิดนึง
จุด 75 นะ เออใช่
นะคะก็จะเลือกเพลงที่เปิดได้
อ่าใช่
นะคะคุณผู้ฟังคุณผู้ชมนะคะเข้ามาชมได้ใน Facebook จ๋าวราพร
ได้
Facebook อาจารย์แม้ว
แมวได้ครับ
นะคะใน TikTok
ได้
นะคะใน
YouTube
YouTube ได้
ได้
นะคะก็
ใน Messenger
อะไรนะ
Messenger ป่ะ Messenger เออพูดเรียกไม่ค่อยถูก
ข้อความทาง Facebook แล้วกัน
เอออ่ะ
นะคะ
อายุมันเกินเรียกไม่ค่อยถูก
นะคะ
อ่ะช่วงนี้ไปฟังเพลงกันนะครับเชิญครับ
ค่ะ
14 กุมภา เรามาเติมรักให้กัน เธอกับฉัน สานฝันรักนั้นให้ชื่น เติมรักที่หวานให้นานแสนนานวันคืนให้รักเรานั้นยั่งยืนคู่กันมีฉัน และเธอ14 กุมภา มอบรักวันวาเลนไทน์ ขอมอบดอกไม้ ชื่นใจกับรักที่เจอ ส่งรอยยิ้มอิ่มอุ่นเป็นทุนรักเธอ ไม่เคยใจเพลอลอแลหันเห เปลี่ยนใจ เติมรักเติมใจ สองเรานั้นให้สุขแสนโอบรักเหนียวแน่นสองแขนขอโอบกอดไว้ จะเคียงข้างกัน ไม่มีวันที่เสื่อมคลายคำรักไม่สูญสลายฟังไว้ในใจสองเรา มอบรักให้กันสุขสันต์วันวาเลนไทน์ชื่นรักชื่นใจ มีรักสุขใดในเท่า ขอให้ความรักคืนนี้มีเพียงสองเรา หวานไหนได้เกินรักเรา สองเรามีใจ ให้ กัน เติมรักเติมใจ สองเรานั้นให้สุขแสนโอบรักเหนียวแน่นสองแขนขอโอบกอดไว้ จะเคียงข้างกัน ไม่มีวันที่เสื่อมคลายคำรักไม่สูญสลายฟังไว้ในใจสองเรามอบรักให้กันสุขสันต์วันวาเลนไทน์ ชื่นรักชื่นใจ มีรักสุขใดในเท่า ขอให้ความรักคืนนี้มีเพียงสองเรา หวานไหนได้เกินรักเรา สองเรามีใจ ให้ กัน